ดอกจอก โอ้ โอ้ นั่น <laughs> เอ็นแจ่วตกพี่น้องเอ้ย ครับ ขอโทษขออภัยเด้อ เข้าติดมือครับผม แต่ความแซ่บยังคงที่ครับผม ไป มาเด้อพี่น้อง จุ๊ดอกจอกมื้อนี้ นี่ เบิ่งถ้วยแจ่ว บ่แม่นถ้วยดอก เป็นแก้วครับผม จุ๊ดอกจอกกับเอ็นแจ่วครับผม มา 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 แซ่บๆ นำกัน สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาแซ่บนะครับ ดอกจอกครับผม ดอกจอก ฮู้จักบ่นี่ นี่ นี่ ดอกจอก โอ้ โอ้ นั่น <laughs> เอ็นแจ่วตกพี่น้องเอ้ย ดอกจอกมีเอ็นแจ่วครับผม นี่ดอกจอกสองชิ้น แล้วมีแจ่วครับผม นี่ถ้วยแจ่ว ผักกะนิดหน่อยเด้อพี่น้อง ผักตามภาพกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวซื้อมา แต่บ่ทันหั่นอยู่นี่ เดี๋ยว <laughs> นักตกปลาขอหั่นก่อน <laughs> เพราะงั้น เอ็นแจ่วกระโดด นี่ เอาแบบชิ้นใหญ่ๆ โลด คร้านหั่นดุ นี่ <laughs> มาครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน เอ็นแจ่วกระโดดลงโต๊ะ <laughs> มาเด้อครับผม ข้าวเหนียว ผมบ่ได้นึ่งดอก ข้าวเหนียวซื้อมา แจ่ว <laughs> มึงก่อน มา ทางร้าน ล้างบ่ค่อยดีบ่ เป็นยังไง ตอนแบบเต็มปาก ข้าวตาม ผักกระโดดออกจากถาด เอา ผมเบิ่ง ข้าวก็ติดมือคือเก่า จ้า ขอโทษขออภัยเด้อ ข้าวติดมือครับผม แต่ความแซ่บยังคงที่ครับผม ไป เปื่อยแบบพอดี แต่ว่ามีให้ได้เคี้ยว คำที่ทานทัน น้ำแหลกบ่นะ กุเลกุเลลงไป ไป แบบว่ามันเปื่อยแบบพอดีกิน แซ่บครับผม คลิปนี้นักตกปลาขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่าน ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจอยู่สม่ำเสมอครับผม ขอบคุณครับ เหลือชิ้นหนึ่งไว้ให้คนบางคนครับผม กับเอ็นแก้ว มะลิอยู่ปีกก็มี ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ